งานไม่ใหญ่แน่แล้วพี่ งานน้อยเรื่องงานใหญ่นี่
บอบองานบ่ใหญ่
มาแหกโค้ง
ตอนนี้กำลังเดินทาง
มาแหกโค้ง
โค้งไหนนี่นะโค้งนาคำไต
มาแหกโค้ง
ผมก็สับพ่อ
โค้งมาสะพอนปะ โอ้ คุณน้องก็จะพาแหกโค้งอะไรบริยาเลย
ของสั่งไปน้อง
บ่ฮับได้บ่บ่ยอมไปแล้วได้โค้งสามไอ้น้องนี่บ่บ่
อย่าเว้านะ รักมาไล่ให้มาต่ำมาแล้วนะ
บ่บ่
กูจะโดดโลดให้นะโดดกับมาทาดปังหามใส่ล็อกกู หากมึงเอ้ยกูว่ากูจะลงที่เกิดกูจะฆ่าลูก
งานไม่ใหญ่แน่แล้วพี่ งานน้อยเรื่องงานใหญ่นี่
บอบองานบ่ใหญ่ ไปทำไป งานบ่ใหญ่ จัดจัดเล็กๆ ดูทีมงานแม่ครัวกู
งานไม่ใหญ่บ่พี่ กองพื้น ไม่ได้ไอ้น้องมาซอย
แต่น้องงานบ่ค่อยใหญ่ งานมื้อแรก จนสิบ่มีพี่สั่งเลยไก่ก็จะดับ
เอาบ่ใหญ่มันก็หักต้นโตมันกว่า
หมดแล้วเฮ็ดมาเอ้าวันนี้บหลงตาย
เฮ็ดเฮ็ดมาโดย
เอาเอา
เตงอันห้องเจ้าบ่าวเตงนอนเจ้าบ่าว
เออ
คักๆได้บุญเตงฮักได้เจ้าบ่าวนะนะ
เฮ้ยไม้นี่นะเฮ้ยเขาเฮ็ดไม้มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโป้งใจเย็น
ปกติมาต้องปองๆตรงนี้นี่ เอาเอาพ้านี่มาเจ็บฟัน
นะเฮ็ดไปเรียบร้อยเลย
ไม้ร้อย
ตรงนี้
มึงบ่ไม้เลย ลงของกัน แล้วเฮ้ยลายก็
เดี๋ยวนั่งยุทธาทิพย์
ว่ามึงวะ
เออ
ไม้นี่นะ
เจ้าบ่าว
รอบนี้พี่น้องฟ้อนซอยกันนะพี่น้องเด้อ มาวันนี้ขอเสียงพี่น้องสารคามดั
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> มัดมืออยู่แต่ในครัว